แล้วทีเนี้ย ดิวไม่ได้ฟังรายละเอียดหรอกแต่ด้วยความว่า มันเป็น feel เหมือนคนมีอายุแล้วมาเจอพี่ดิวแล้วเขามาจีบพี่ดิวอะไรอย่างเงี้ย เขาเข้าหาดิวเองนะดิวไม่ได้ไปจีบเขาดิวพูดตรงๆดิวไม่ได้ไปจีบเขา เพราะว่าดิวยังเด็กมากตอนนั้นอายุ19-20ดิวยังเด็กมาก ความคิดความอ่านแล้วตอนนั้นเขาน่าจะประมาณอายุ50กว่า ความคิดความอ่านเขาเป็นผู้ใหญ่แต่ดิวเป็นเด็กตอนนั้นอายุ19-20ตอนนั้นดิวจะรู้ไหมว่าดิวจะเป็นดิวธีรภัทรทุกคนไม่รู้ ดิวพูดในฐานะเด็กคนหนึ่งที่ ดิวยอมรับนะดิวเป็นเด็กเลี้ยงมาก่อนดิวยอมรับดิวเป็นเด็กเลี้ยงมาก่อนเด็กเลี้ยงนั่นหมายความว่ามีแม่แม่เป มีแม่ยกเปเราก็เหมือน feel ลิเกอ่ะทุกคน feel ลิเกอ่ะมีแม่แม่มาเปเราเหมือนแม่แม่ให้พวงมาลัยหมอลำถ้าวันหนึ่งแม่แม่หมดตัวถ้าวันหนึ่งแม่หมดตาเต้นแล้วแม่ต้องมาขอเงินเพื่อที่จะไปเลี้ยงดูครอบครัวแม่กับเด็กชายคนหนึ่งหรือกับแบบยกตัวอย่างแบบ ถูกไหมครับ ใช่แต่ถามว่าดิวได้ตอบแทนเขาไหมดิวได้ตอบแทนเพราะว่าล่าสุดเขากลับมาเมืองไทยดิวให้เงินสดไป รวมๆนะดิวพูดดิวมีหลักฐานทุกอย่างดิวให้เงินสดไป เกือบนะดิวพูดแบบตามเนื้อผ้านะ ประมาณ ตามเนื้อผ้านะที่ดิวมีหลักฐานนะดิวตอบแทนบุญคุณไปตามเนื้อผ้าประมาณ 800,000 บาท แล้วคนจะบอกว่าดิวเนรคุณไม่ได้ครับดิวพูดได้ว่าดิวไม่ได้เนรคุณ นะครับ ดิวไม่เคยเนรคุณกับใครส่วนเรื่อง ที่เขาเล่ามาเรื่องที่เขาโดนหรืออะไรต่างๆมันคือหน้าที่ ของประชาชนทุกคนอยู่แล้วที่ต้องเคลียร์ นะครับดิวพูดได้แค่นี้ถ้าเป็นเด็กบาร์โฮสหรือเป็นเด็ก หรือเป็นแบบอารมณ์เหมือนคนมีแม่ยกอะแฟนคลับเราก็คิดว่า เราก็ดังแล้วเราก็มีชื่อเสียงแล้ววันหนึ่งอะเราตอบแทนได้เท่าที่เราตอบแทนเราก็ตอบแทนไปพี่ดิวก็ ให้เงิน ให้ทองที่เคลียร์กันอะที่แบบเคลียร์กันในฐานะที่แบบ พี่คิดว่าโอเคเขาเคยช่วยเหลือเราเงี้ยพี่ดิวก็ให้ ไปรวมๆ 800,000 บาทอันนี้จากใจนะครับมีหลักฐานทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแล้วก็ แต่เรื่องลึกๆอ่ะดิวจะให้แม่ดิวเป็นพยานเพราะว่าแม่ดิวเป็นพยานทุกเรื่องทุกเหตุการณ์ที่ดิวเจอมาแล้วกันดิวเอาเงินสดมอบให้เขาแล้วเขาแบบ เขาเหมือน แม่ดิวพูดตรงดิวยื่นเงินสด 200,000 ให้เขาตอนแรก เขาโยนเงินสดใส่กระเป๋าแล้วเขาบอกว่าเหมือนเอามาฟาดหัวหมา คำพูดนี้แรงนะแล้วทุกวันนี้ดิวมีครอบครัวแล้ว ดิวมีครอบครัวดิวมี ลูกดิวมีเต้าดิวมีแฟนใหม่แล้วถ้าวันนี้แฟนเก่าจะมาทวงบุญคุณป่านนี้แฟนเก่าดิวเป็น 10-20 คนก็คงมาทวงบุญคุณดิวทั้งหมด บอกตรงๆเด้อมึงกลับมาเมืองไทยสาวมาแพ็คของนี่แพ็คจนเสียภาษีเลยครบนี่ จบ
จบเลย
ย้ำโอนแทละหมื่น20,000 30,000อ่ะโอนมาไม่ว่านะ30,000 50,000 100,000ไม่ว่าย้ำขอกูคืนปื๊ดขอคือขอคืนหลายแค่คือขอคักแค่
ขอเป็นมรต แรงมาก
คือขอกูคักกูแน่แท้ ป๊าด แล้วพี่ดิวถามแน่ว่าเรื่องคำว่า แบบ คุณเจอปัญหาเนี่ย เอาง่ายเด้อดิวว่าสอดปลดเด้อพี่น้องเท่าจนขนาดนี้แล้วอ่ะ เธอบ่หูตีว่าเธอต้องจัดการระบบการเงินเธอจังใด เธอบ่หูตีครับ เธอบ่ทราบตีว่าเธอจะต้องจัดการระบบการเงินคุณจังใดคุณต้องเก็บไว้เลี้ยงตัวเองบอหรือกูเปย์ผู้ซ้ายหมดเลยกูเปย์หมดกูหักเขากูเปย์แม่หักแม่โอนแม่หักแม่โอน แล้วบอกเลยเตือนแม่ยกในประเทศไทยเลยว่าอย่าสามารถเหตุจังสี่แล้วมาให้ล้ำเลล้ำเลมาขอความเห็นบ่มีเงินกูก็ยอมติดคุกเอา
ชนะ
คันเป็นกูเด้กูเหมือนตาเต้นคือกัน
ถูก
ยุคเดี๋ยวนี้มันเป็นฟิวเหมือนตาเต้น แล้วก็ท้วงอยู่หันน่ะท้วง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 บุญคุณแทนทีสิวาอุ้ยน้องดิวอ่ะไปช่วยประเทศชาตินะน้องดิวน่ารักมากน้องดิวเขาเอาเงินไปบริจาคให้ประเทศชาตินู่นนี่นั่นโอ้โห ออกมาว่ากูนี้ละคุณกูจังสั้นกูจังสี่กูจังสี่กูจังสั้นโดนแบบนั้นโดนกระทำแบบนี้โอเคกูผิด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  เด็กน้อยมันสิไปหู้จักอย่างนี้ต้าหำเงินในกระเป๋ากับบะมีผู้ใหญ่ไม่ต้องมาบ่ต้องมาว่าถึงว่าพี่ดิวมีแล้วก็ช่วยเขาสิกูบ่ซอยจ้า คันมึงมาเปิดกูขนาดนี้กูกับบ่ซอยจ้า
เลิศ
มึงด่ากูมึงว่ากูขนาดนี้แล้ว ฉันเอาเงินที่ฉันเอาไปให้พวกเธอนี่ฉันเอาไปซอยประเทศชาติตอนนี้ยังดีสักกว่า
เลิศ พูดถูกมาก
ประเทศชาติเขาเดือดร้อนสละได้บอเพื่อพ่อแม่พี่น้องอ่ะสละได้บอส่วนตัวเพื่อผลประโยชน์ส่วนรวมอ่ะแฟนคลับอย่าแล้วก็มีรูปอันนี้เอารูปแต่งงแต่งงานบอกว่านู่นนี่นั่น เอารูปนู่นนี่จากเงินกองเจิงเทินเพราะไม่ตัดต่อให้กูตีถ้ามีชาชีพกับตัดต่อกูคักบักคักบักแน่ นี่สิให้เบิ้งจ้า ใครมาจากคลิปนั้น ดิวเป็นคนแรงเพราะดิวเป็นกระเทย ฉันเป็นกระเทยตา
สาว
รูปนี้นะเฉพาะน้องดิวนะ รูปเนี้ย กูอยากอายหนาเก้ากูเด้ รูปนี้ นางพาฉันไปเวียดนามจ้านางเปเครื่องบินให้ฉันจ้า
ล่าสุดจ้า
กูแฉได้คือกันจ้า คันกูสิเสียเงินเสียเอียงกับสังกูต้องแฉคือกัน
เลิศ
รูปนี้ไม่ได้ถ่ายที่เมืองไทย เอาฉันไปเวียดนาม มึงเถียงกูเด้อ แล้วกูมาจับโป๊ะได้ว่าเขาไม่ใช่ผู้หญิงเขาเป็นกระเทย แล้วกูเป็นเกย์อ่ะเข้าใจบอ ผู้ใดสิคิดอย่างอาจารย์แชร์ไปเลยแชร์ไปเลยครับแม่ นี่คือหน้าเก่าหน้า original หน้าที่ไม่ได้ทำอะไร นี่แหละ
เบิ่งไหวเลย
นี่แหละบักเด็กดิวเนี่ยเสื้อกระซื้อให้ฉันเข็มขัดหลุยส์วิกตองยังกระซื้อให้เธอก็ดีกับฉันเธอดีกับฉันหลายแต่ตอนเนี้ยเธอหยุดก่อนได้บอสงครามมันเพิ่งเริ่มเธอสิมาต่อก่อนอย่างกับฉันแทนที่เธอสิให้กำลังใจฉันนงดิวจังสันนงดิวจังซีมันมีอีกโพสต์หนึ่ง เพราะฉันไปเม่นคันฉันกับคนจริงเด้แฟนคลับดิวก็คนจริงนะดูนะ ดิวก็คนจริงดิวก็ไปเม้นนะ นี่ ดิวธีรภัทรอยู่ไหนรายงานตัวด่วน ดิวบอกว่าทัวร์มาลงพี่ดิวได้เลยจ้ะ ถ้าเปรียบเทียบพี่ดิวก็เหมือนเอาก็ feel เหมือนเด็กคนหนึ่งเด็ก host คนหนึ่งที่แบบมีคนเลี้ยงอ่ะ เป็นเด็กในสังกัดเขาพี่คนหนึ่งแล้วพี่เขาก็เป็นสาวประเภท2ที่มีเงินเขาก็อาจจะมาชอบเด็กอายุ19มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของโลกแต่เด็กคนนี้วันหนึ่งมันดังไงทุกคนเลยออกมาขอสักหน่อยเรื่องตอบแทนบุญคุณพี่ดิวก็ช่วยเนี่ยพี่ดิวโชว์สลีปที่พี่ดิวเคยช่วยเขา support เขาไปในอันนี้เดือนอะไรคะ ในสลีปพี่ดิวโชว์1แมทพี่ดิวโอนไปให้เขาเป็นค่าแบบน่ารักน่ารักแหละพี่ดิวก็อยากให้อะไรอย่างเงี้ยนี่ก็บอกว่าผมให้100,000 บาทนะอย่างเงี้ยไปกดใช้ได้เลยเนี่ยก็ยังไม่ได้มีปัญหากัน แล้วอะไรรู้ปะนางไปเอาแชทตอนเมื่อ10 ปีที่แล้วตั้งแต่ดิวใส่ชุดว่ายน้ำเกงในตั้งแต่แบบดิวบางทีดิวเมาเนาะดิวก็อ่ะคนที่แบบทะเลาะกันอ่ะ
อ่าฮะ
มันก็เป็นปกติ อาจจะใช้วาจาไม่น่ารักอะไรดิวก็ยอมรับ ดิวว่าเป็นคนแบบ อะไรหรอ ดิวยอมรับหมด
ไม่
ดิวรู้จักเขาจริงเขา support ดิวจริง ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นจริงแต่ดิวไม่สามารถที่จะทำอะไรได้มากกว่านี้เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าดิวมีลูกแล้วดิวมีครอบครัวแล้ว ดิวมีครอบครัวใหม่แล้วดิวต้องบอกก่อนนะดิวมีครอบครัวใหม่แล้วถ้าเวลาอะไรต่างๆนานาครอบครัวดิวฝั่งดิวเขาก็ต้อง support ดิว แค่นั้นเลย ดิวมีแอเรียลดิวมีอาร์มานี่ดิวมีลูกสาวดิวมีคนที่แบบขอบคุณจ้า
สวัสดีค่ะลูก
เออ